กราบทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวและฝั่งไทยฝั่งต่างประเทศเนาะ เชอรี่เองก็บ่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้วเนาะพี่น้อง เพราะว่ามือเพราะว่าติดภารกิจลงโรงหมอนี่แล้วก็บ่มีโทรศัพท์ถ่ายแน่เพราะว่าโทรศัพท์ก็เครื่องเดียวเนาะไอ้คำไว้ถ่ายแน่น้องปุกกี้ถ่ายแน่ ยายเชอรี่ก็เลยบ่ได้ลงคลิปโดนเติบเลยเนาะพี่น้องประมาณ สี่ห้า วันนี่แหละ สี่ห้าวันลงเทื่อหนึ่งอย่าสุลืมกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้เชอรี่เองก็สิมาเว้ามาเล่าเรื่องเนาะ เฮามาเรียนแพทย์ตั้งแต่ปีหนึ่งจนฮอดปีสามเนาะพี่น้องเนาะ มาเรียนทำอิฐก็ยังบ่ทันหวยคำไว้เทื่อเนาะมาเรียนก็ลำบากแน่เนาะพี่น้อง ตื่นตั้งแต่ดึกๆมาตั้งแต่เช้าๆเพราะว่าเชอรี่เองก็บ่เคยจากพ่อแม่เนาะจำเป็นขี่รถจักรมาคนเดียวอีกได้พี่น้อง มาเรียนก็ได้มาเช่าห้องอยู่เนาะพี่น้องทำอิฐก็ยายเชอรี่ก็บ่ฮู้จักดอกหมู่หั้นเนาะก็มาขออยู่นำหมู่ไปแต่อีต้นแต่อีต้นตัวเองขึ้นมาก็ยังแต่อีต้นตัวเองเด้มาขออยู่นำหมู่หมู่ก็ให้อยู่เนาะเพราะว่าเฮาบ่ฮู้จักไผเนาะจากบ้านมาก็ บ่ฮู้จักไผได้มาเรียนแพทย์เนาะ ก็เลยมีได้อยู่นำหมู่หกคนเนาะอยู่ห้องก็แออัดเด้พี่น้อง อยู่กันเดือนหกแสนนอนก็นอนแออัดฮ้อนฮ้อนแหละ แล้วก็ได้เรียนมาปีหนึ่งเนาะเฮาก็บ่ทันลงโรงหมอเทื่อ ผู้ดีปีสองเนาะพี่น้องลงโรงหมอเป็นเวลา สองทิศทำอิฐเนาะ สองทิศก็ ก็บ่ทันเป็นหยังหั้นแหละพี่น้อง อ่าไปทำอิฐก็ยังบ่ทันเป็นยืนอยู่แหละ ยืนอยู่ท่าแต่เขาใส่เนาะเขาใส่ว่านางเจาะเลือดแน่ ก็ บ่ทันได้เป็นแหละสิว่าว่าบ่ได้ก็ย้านเพิ่นหายเนาะพี่น้องเนาะ พอมาฮอดปีสามลงโรงหมอพอดีเป็นเวลาเก้าเดือนเต็มๆพี่น้อง เก้าเดือนเต็มๆเฮาก็ได้ใช้ชีวิตอยู่โรงหมอเนาะ ก็แสนลำบากแน่เนาะพี่น้องเพราะว่ากลางคืนมื้อใดยามก็บ่ได้นอนเด้พี่น้อง นอน นอนบางเทื่อก็แจ้งเนาะเพราะว่า คนเจ็บก็หลายเนาะ นอนก็บ่ได้สนุกสุขสบายเด้พี่น้อง นอนก็นอนในตั่งเว้ามาแล้วซาบซึ้งเนาะ <laughs> นอนในตั่งเนาะเพราะว่ายายสิริหั้นเนาะมีความฝันตั้งแต่ น้อยๆพู้นแหละอยากเป็นแพทย์อยากนุ่งชุดแพทย์เนาะ นุ่งเห็นเขานุ่งคือว่างาม คือว่างามเห็นเขานุ่งคือว่าเท่เนาะยายสิริก็ ก็เลยเลือกทางนี้ว่ามาเรียนแพทย์เนาะแม่ก็ได้ส่งเสริมเนาะ ปีนี้ก็คือว่าปีปีสุดท้ายเด้เนาะพี่น้องเนาะอีกบ่โดนก็ได้จบแล้วเนาะ มาเรียนก็คือว่าหั้นแหละพี่น้อง ก็เบิดเงินเบิดคำหลายหั้นแหละ พ่อแม่ก็ส่งเสริม นุ่ง นุ่งชุดแพทย์ โอ้ คิดแต่คราวยังน้อย โอ้ งามเด้เขานุ่ง ก็อยากเรียน เรียนจน เอาเรียนจนได้เนาะพี่น้องเนาะ เรียนก็ลำบากแหน่แหละ เพราะว่าเนาะ เรียนจบไปก็ยายเชอรี่ก็คือสิบ่ได้เฮ็ดหยัง ก็คือสิบ่ได้นุ่งแล้วแหละชุดแพทย์ คือสิบ่ได้เฮ็ดอาชีพนี้แหละเนาะพี่น้อง บางคนเนาะ นุ่งชุดแพทย์นี่บ่แม่นว่านุ่งงามเด้อพี่น้อง <laughs> ยายเชอรี่ก็แต่กี้ก็มีความคิดหั้นแหละว่านุ่งชุดแพทย์หั้นงามเนาะ แท้จริงก็บ่แม่นเนาะ <laughs> เรียนแพทย์ก็ทุกข์เนาะพี่น้อง ไผว่าแพทย์บ่ทุกข์เนาะ ค่ำคืนก็บ่ได้นอนเนาะ บ่แม่นว่าเรียนแพทย์สิได้เงินเดือน บ่แม่นเดะพี่น้อง บางคนก็เข้าใจว่าไปเรียนแพทย์นี่ได้เงินเดือนเนาะ เอฟ ซี ต่างประเทศเนาะถามเราว่ายายเรียนแพทย์บ่ได้เงินเดือนบ่ เพิ่นว่า บ่ เรียนแพทย์หั้นบางคนก็เข้าใจว่าได้เงินเดือน แท้จริงบ่ได้เดะพี่น้อง บางคนก็เนาะสิเว้าให้ฟังบ่แม่นสิพาดพิงถึงเพิ่นดอกเนาะพี่น้อง บางคนก็เฮ็ดเวียกเนาะ เป็นอาสาเขาหกปียังบ่ได้เงินเดือนพี่น้อง ก็จำเป็นบางคนก็จำเป็นได้ออกเนาะ มาต่อเฮ็ดอาชีพอื่นเนาะ เราก็บ่มีความหวังแล้วแหละว่าสิได้เป็นพนักงานคือเพิ่นเนาะ คือสิได้มีแต่เรียนซื่อๆนี่แหละพี่น้อง จบออกไปก็ยายเองก็คิดว่าคือสิได้ไปอยู่นำพ่อแม่ แล้วก็คือสิไปค้าขายนำพ่อนำแม่หั้นแหละ คือสิบ่ได้นุ่งแล้วแหละชุดแพทย์นี่เนาะ ชีวิตก็โอ้ยโคตรลำบากเลยพี่น้อง เป็นแพทย์เนาะ ไผว่าบ่ทุกข์เนาะ บ่เข้าใจดอกเนาะ บางคนก็บ่เข้าใจว่า โอ้ย แพทย์คือสิได้เงินเดือนแหน่เนาะ แท้จริงบ่ได้เลยพี่น้อง นี่ก็ยายเองก็ตอนนี้ก็เตรียมสิไปโรงหมออีกแล้วเนาะ อาบน้ำอาบในเตรียมสิไปโรงหมออีกแล้วมื้อนี้ <laughs> ยามก็ยามอยู่ฉุกเฉินพี่น้อง ยามยายสิริตอนนี้ลงฝึกงานอยู่ อยู่แขวงจำปาสักเนาะ โรงหมอแขวงจำปาสัก ลงหอบใหม่นี่สองเดือนแล้วพี่น้อง วิทย์จากลงชุมชน ลงชุมชนก็สองเดือนครึ่งเนาะ แล้วก็มาลงต่ออยู่โรงหมอแขวงอีกสองเดือน อีกเดือนหนึ่งเราก็จบแล้วพี่น้อง มื้อนี้เชอรี่เองก็ได้มาคนเดียวเนาะมื้อนี้ อ้ายคำไวก็บ่ได้ออกคลิปนำเนาะมื้อนี้ ใกล้สิเรียนจบแล้วยายเชอรี่ก็รู้สึกดีใจหลายหลายพี่น้อง รู้สึกดีใจตื่นเต้นเนาะ เพราะว่าเรียนมาก็ถึงสิบ่ได้เป็นหยังก็ตามเนาะพี่น้องเนาะ เรียนเพื่อมาเอาความรู้ เมื่อ เมื่อพอได้ว่าเมื่อปัวพ่อปัวแม่ปัวเอื้อยปัวน้องเนาะ พอได้รู้จักเนาะ ก่อนสิมาเรียนนี่พี่น้อง พ่อกับแม่ยายเชอรี่นี่เพราะว่าพ่ออยากให้เรียนเนาะพ่ออยากให้เรียนแต่ว่าแม่หั้นบ่อยากให้เรียนเลยเพราะว่าแม่หั้นมีลูกสองคนเนาะมียายแล้วก็มีอ้ายมีอ้ายคนหนึ่งเนาะ ก็ได้เสียชีวิตไปแล้วเกิดอุบัติเหตุเนาะที่ว่ารถจักรอ้ายคำไวขี่หั้นแหละรถคันนั้นแหละที่เพิ่นเกิดอุบัติเหตุเนาะพี่น้อง ถึงว่าจบไปสิบ่ได้หยังก็ตามเฮาก็เมื่อเอาความรู้เนาะเอาความรู้นำเพิ่น น้องๆคนใดที่อยากมาเรียนก็ก็มาเรียนได้เนาะ เรียนเพื่อเอาความรู้เนาะถึงว่าเฮาสิบ่ได้เป็นหยังก็ตามแต่ว่าเฮาเอาความรู้เนาะเมื่อใช้อยู่บ้านเฮาเนาะ คลิปนี้ยายเชอรี่ก็สิ บ่ได้มาระบายหยังดอกมาเว้าประสบการณ์ซื่อๆว่าเฮาเรียนแพทย์ได้หยังแหน่ ได้ความรู้ก็พอพอเป็นอยู่เนาะตอนนี้ก็เป็นอยู่เพราะว่าเฮาเรียนปีสามแล้วก็เนาะ ก็ได้อยู่ได้เบิดอยู่เนาะซักหวานซักยาส่งน้ำส่งในก็พอเป็นอยู่เนาะพี่น้อง ถึงว่าเฮาเรียนไปก็สิบ่ได้เป็นหยังก็ตามเนาะ แต่ก็รู้สึกดีใจ ที่พ่อแม่เพิ่นก็ได้ส่งเสริมมาเป็นเวลาสามปีเนาะเพื่อสิจบพี่น้อง ก็จั่งใดก็ขอบมกขอบใจพ่อแม่หั้นแหละที่เพิ่นส่งเรียนเนาะ แต่ปีหนึ่งจนฮอดปีสามแต่ตอนนี้เชอรี่เองก็ยังใช้เงินนำพ่อนำแม่อยู่ มีอ้ายคำไวอยู่แต่ว่าใช้เงินนำอ้ายคำไวแหน่แล้วก็ใช้เงินนำพ่อนำพ่อนำแม่แหน่เพราะว่ามันบ่พอเนาะเฮาก็บ่ทันมีอาชีพอิหยังพี่น้อง เฮาก็ยังใช้นำพ่อแม่อยู่เนาะ จบไปก็ ถึง ก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอกพี่น้อง
หลายคนก็เว้าว่า
ว่าเรียนแพทย์นี่จบไปนี่ได้เงินเดือนแท้จริงบ่ได้เด้อพี่น้องบ่ได้เลย บ่ได้เลยเงินยามก็บ่ได้เนาะแต่กี้เพิ่นว่าว่าเงินยามได้เดือนหนึ่งสามแสนเดี๋ยวนี้หั้นบ่ได้แล้วก็บ่ได้เว้าถึงพาดพิงเพิ่นอิหยังดอกก็เว้าตามความจริงเนาะเพิ่นเว้าว่าเดี๋ยวนี้หั้นบ่ได้แล้วเฮาเป็นอาสา ก็บ่ได้เงินเดือนมีแต่พนักงานเพิ่นได้เงินเดือนเนาะ นักเรียนเฮาเป็นนักเรียนก็บ่ได้เงินเดือนเนาะ เฮาก็ยังใช้เงินนำพ่อนำแม่อยู่ค่าใช้จ่ายก็หลายเด้พี่น้องเรียนนี่ เรียนนี่ก็แม่แม่ให้เงินมาอาทิตย์หนึ่งสองแสนให้กุ้มกินแล้วก็ โรงเรียนเพิ่นเก็บแหน่แล้วเราก็ใช้จ่ายกินแหน่ก็บ่พอเนาะบางเทื่อเนาะพี่น้อง บางทิศก็พอบางทิศก็บ่พอ ก็ อดกินอดอยากไปเนาะพี่น้องเนาะ อีกบ่โดนก็จบเราก็อดทนเอา สู้ๆเอาหั้นแหละพี่น้องเฮ็ดจั่งใดเนาะใจเรามักเนาะเพราะว่ายายสิริก็มีความฝันตั้งแต่น้อยๆว่าอยากเรียนแพทย์อยากเรียนแพทย์พอได้ว่า ปัวคน เนาะ ปัวคนปัวพ่อปัวแม่ปัวเอื้อยปัวน้องคิดว่าเนาะถึงเราสิบ่ได้เป็นหยังก็ตามแต่เดี๋ยวนี้คิดใหม่ได้เดะพี่น้องแต่กี้หั้นโอ้มักอีหลีได้เรียนแพทย์นี่ เห็นเพิ่นนุ่งก็งามแยงเพิ่นเนาะ เห็นเอื้อยข้างเรือนเพิ่นเรียนเด้ ก็อยากเรียนนำเพิ่นแหละ หมู่ให้พ่อว่าให้ไปเป็นตำรวจเนาะ ยายก็บ่มัก ก็เลือกทางที่มาเรียนแพทย์ มื้อนี้ก็สิบ่ได้เว้าหยังหลายดอกพี่น้อง ก็สิมาเล่าเรื่องซื่อๆ เรื่องชีวิตเฮาเนาะ ว่าเป็นจั่งใดมาเรียนแพทย์ เอฟ ซี หลายคนก็ถาม หลายคนเข้ามาว่า เป็นหยังเรียนแพทย์คือบ่ได้เงินเดือน อยู่ไทยได้เงินเดือนได้เพิ่นว่า แต่แต่เฮาบ่ได้เลยเนาะพี่น้อง บ่ได้เลย มาเรียนเนาะ เฮายังเป็นนักศึกษาอยู่ ยังบ่ทันได้เงินเนาะ ยังบ่ทันได้เงินเดือน เพราะว่าบางคนก็เป็นพนักงานก็ได้เงินเดือน แต่ว่าเป็นอาสานี่ บางคนก็ห้าหกปียังบ่ทันได้เงินเดือนเทื่อ ยายนี่จบไปก็คือสิบ่ได้เฮ็ดแล้วแหละเนาะ บางคนก็ว่าแถวบ้านว่าว่าอิหยังจบไปคือจบแพทย์มาคือสิเมืออยู่ซื่อๆบ่ได้ดอก แท้จริงเฮาก็บ่อยากอยู่ดอกซื่อๆเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิจบไปเฮาผัดว่าเฮาสิไปเฮ็ดเวียกเฮาก็ เฮาผัดว่าเฮาบ่ก็บ่ทนเนาะ บ่ได้เงินเดือน เฮาก็เลยสิเปลี่ยนเฮ็ดอาชีพอื่นเนาะ ก็สิได้มาเฮ็ด YouTube นำอ้ายคำไวแล้วก็น้องปุกกี้เพิ่นเนาะ คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเนาะพี่น้อง ฝากพี่น้องไปกดติดตามยายแหน่เด้อพี่น้อง อย่าสู่ลืมกันเด้อพี่น้องเด้อ ฝากไปกดติดตาม กดกดกระดิ่งให้ยายแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลาย จั่งใดก็ขอบใจ เอฟ ซี ที่มารับชมช่องยายแต่ต้นจนจบเนาะ จั่งใดก็ขอขอมกขอบใจเนาะพี่น้อง บ๊ายบาย